กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โหราพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทย ในลัคนาราศีประจำเดือนมกราคม หกสิบแปด ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอรับ มาตรฐานดาวในราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่านสถิตอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งจุลจักรโคจรร่วมกับดาวมฤตยูดาวส่งเสริมทางลับภายใต้ภพอริทายว่าความคิดของท่านช่วงนี้มีมากมายหลายเรื่องบางท่านนอนไม่หลับกังวลหลายเรื่องต้องตัดสินใจในข้อมูลที่น้อยขอให้ท่านพินิจพิเคราะห์ตามเหตุตามปัจจัยอย่างมีสติอาจอึดอัดใจด้วยราศีธนูเป็นนักคิดนักแก้ปัญหาอยู่แล้วขอให้ท่านใช้สติปัญญาหาเหตุท่านก็สามารถแก้ปัญหาได้แต่ท่านต้องระวังเรื่องอารมณ์นะครับ ดาวเสาร์ดาวการเงินของท่านสถิตในราศีกุมภายใต้ภพสหัชโคจรร่วมกับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุจจวิลาสเป็นดาวโชคลาภของท่านการได้เงินของท่านจะได้มาทั้งมุมขาวและมุมเทาได้จากเงินปกติและเงินกำนันโชคจากการเสี่ยงจากหุ้นลมบางท่านอาจได้ทั้งหมดที่กล่าวแต่บางท่านอาจได้แค่นิดหน่อย ตามธาตุอินทรีย์สอของแต่ละบุคคล หนึ่ง ดาวอังคารดาวอุปสรรคของท่านเป็นนิจในราศีกรกฎภายใต้ภพมรณะและวันที่ ยี่สิบห้า จะยกย้ายในราศีมิถุนภายใต้ภพปัตตนิอุปสรรคขวากหนามที่เข้ามาให้ท่านท่านสามารถแก้ปัญหาคลี่คลายได้โดยง่ายแต่หลังวันที่ ยี่สิบห้า ท่านจำเป็นต้องมีภาระเอาใจใส่คู่ครองหรือหุ้นส่วนมากขึ้นเนื่องจากจำเป็นต้องแก้ปัญหาหรือช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นและสำคัญ สรุปเดือนมกราคม หกสิบแปด ของเจ้าชะตาการเงินเดินดีอารมณ์ความคิดต้องหนักแน่นขอให้เทวดาหนุนนำอวยพรอวยชัยให้ท่านได้สมประสงค์ดังใจปรารถนาทุกประการครับ โปรดกรุณารบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่อง พี เอ็น พี ด้วยนะครับ ด้วยกัลยาณมิตรที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกัน ยถาตัง ติมะตัง กาเสตัง เงินทองไหลมาเทมานะชาลี ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีสุขมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาด้วยเทอญ